เลขสวยอยู่ก็จะเหลือ100,000นิดๆโอเคไป3ครั้งสุดท้ายครับผม อุ้ย ตัวอะไร สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger ครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่นะครับ Ranger 2 ตัวที่เพิ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือบราวน์ลาเต้ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เจมส์เชฟขนมหวานครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ย อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กด follow ช่องเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านเจ้าสกิลคร่าวๆกันก่อนนะครับของเจ้า 2 ตัวนี้ โดยเราจะเริ่มที่เจ้าเชฟขนมหวานก่อนนะครับผม สกิลของมันเนี่ยคือ สร้างความเสียหาย 170%ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูเป้าหมายได้รับ 25%เป็นเวลา 5 วิ ก็คือเมื่อเจมส์เชฟขนมหวานนะครับสกิลออกไปเนี่ยศัตรูเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น active ของสกิลนี้นะครับผม สกิลต่อมานะครับ ใช้ถุงบีบครีมสร้างความเสียหาย 140%ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ครับ และทำให้กระเด็นไปทิศทางตรงกันข้าม ก็คือพอสกิลปุ๊บเนี่ยศัตรูเนี่ยจะโดนผลักออกไปนะครับ จะคล้ายๆกับเซลลี่รถเข็นเป็ดเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าระยะการผลักเนี่ย มันเท่ากันไหม แล้วก็ passive นะครับ เมื่อเลื่อนขั้น1นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีของตนเอง 50%เป็นเวลา 12 วิทุก 20 วินาทีครับผม ก็คือทุก 20 วิเนี่ยเวลาแบบสกิลเนี่ยมัน active ปุ๊บเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองเนี่ย 50%นะครับ 12 วิ ก็คือตีแรงขึ้นแหละ ตีนานด้วย เพราะว่ามัน 12 วิเนี่ย ก็เหมาะกับการลง stage แล้วก็ลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างเก่งนะสำหรับผมเวลาอ่าน เป็นตัวระยะใกล้ธาตุไม้นะครับผม น่าจะเป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเฉพาะทางสุดๆเลยก็คือบราวน์ลาเต้ช็อกโกแลตครับผม สกิลของมันเนี่ยคือ ฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 10%ของพลังชีวิตของพรรคพวกเป้าหมาย และฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 5%ของพลังชีวิตของเป้าหมายทุก 1 วิเป็นเวลา 5 วิ ก็คือมันเนี่ยจะฮิวตัวเอง 10%ก่อนนะครับ แล้วพอมันฮิวรอบหนึ่งปุ๊บ 10%เนี่ย ถัดมาเนี่ยมันจะฮิวตัวเอง 5%นะครับ ทุก 1 วิ ปึ๊บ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 คือแบบพอมันฮิวรอบหนึ่งอ่ะเป็นชุดหนึ่งปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะค่อยๆฮิวขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเด้งมา แต่อันนี้ผมมองว่ามันน่าจะฮิวตัวเองเนาะ น่าจะไม่ได้ฮิวเพื่อนหรือฮิวเพื่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจแฮะ เพราะว่ามันแค่บอกว่า ฮิวตามพลังชีวิตของพรรคพวกเป้าหมาย แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าฮิวเพื่อนใช่ไหมล่ะ โอเค สกิลต่อมานะครับ เพิ่มพลังโจมตีของเรนเจอร์พรรคพวกธาตุน้ำ 50%เป็นเวลา 10 วิ ซึ่งสกิลเนี้ยจะเหมาะกับทีมธาตุน้ำมากเลยนะครับ เอาไว้ลง challenge เอาไว้ลง PVP นะครับ เจอทีมธาตุไฟหรือว่าเจอนกไฟนะครับ เอาตัวนี้ไปเนี่ยจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับผม แล้วก็ passive นะครับ เมื่อเลื่อนขั้นหนึ่งนะครับผม จะมีโอกาส 100% นะครับที่จะยกเลิกสถานะถูกเผาไหม้ของตนเองนะครับและเพิ่มอัตรา critical ของ Ranger พรรคพวกธาตุน้ำ 20% ครับผม สมมุติว่าเจ้าบาวลาเต้ช็อกโกแลตนะครับไปเจอเซลลี่เป็ดไฟอะสมมุติว่าแบบ2ตัวนี้ทุกคนจะรู้จักอยู่แล้ว ถ้าเซลลี่เป็ดไฟเนี่ย skill ใส่บาวลาเต้ปุ๊บและเจ้าบาวลาเต้เนี่ยติดเผานะครับมันจะยกเลิกสถานะครับและทำให้เพื่อนเนี่ย ตีติด critical นะครับ 20% แต่ว่าต้องเป็นธาตุน้ำนะครับถ้าเป็นธาตุอื่นจะไม่ได้นะครับต้องเป็นธาตุน้ำเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าตัวนี้มันเฉพาะทางมากนะครับมันจะเน้นไปที่การ PVP แล้วก็ลง dungeon บางด่านแล้วก็ การตีนกนะครับตีนกต้องตีธาตุไฟนะเพราะว่าน้ำชนะไฟใช่ไหม ตัวนี้แนว support ผมว่า ถ้าตอนนี้ที่ผมสนใจผมสนใจเจ้าเจมส์เชฟขนมหวานนะเพราะว่า เงื่อนไขมันใช้ไม่ยาก skill ง่ายดูแบบว่าคือแบบดูไป content ไหนก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นบาวลาเต้ใช่ไหมครับมันจะค่อนข้างเฉพาะทาง ซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้เน้น PVP แล้วก็ไม่ได้เน้น content อื่นๆเป็นหลักผมเน้นแบบลงด่านอย่างเดียวผมก็เลยคิดว่า อาจจะลองหาเจ้าเจมส์เชฟขนมหวานเนี่ยมาเสริมทีมอีกรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมผมเนี่ยมัน จะมีเจสมีเซลลี่แล้วก็มี เซลลี่เป็ดไฟนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าอาจจะหาตัว damage สักตัวหนึ่งเนี่ยมาลองใส่แทนเจสดูนะครับซึ่งอาจจะเป็นเจ้าเจมส์เชฟขนมหวานแหละเพราะว่ามันเป็นธาตุไม้เหมือนกัน ตอนนี้ผมพยายามใส่ item ให้เจ้าตัวเซลลี่รถเข็นอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวแบกแล้วก็เป็นตัว meta ที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยคือแบบแทบจะเป็นที่หนึ่งเลยตอนนี้คือไม่มีใครแทนได้ โอเคครับผมก็เราเกริ่นมาขนาดนี้แล้ว ซึ่งมันจะมี2ตู้นะมันจะมีตู้ที่เป็นตัวเฉพาะก็คือบาวลาเต้นะตู้นี้กับตู้นี้ที่มีโอกาสออกทั้ง2ตัวเลยไม่รู้ว่าเลือกได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ rate การออกของมันหรอดูได้ไหมนะ rate การออกนะครับมันจะ ครึ่งๆนะครับเจมส์เชฟขนมหวานเนี่ย 0.5 บาวลาเต้ก็ 0.5 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตู้นี้ที่เป็นตู้เดียว มันจะ rate ออกประมาณ 1% นะครับแต่ว่าจะเป็นของบาวลาเต้ ซึ่งเจมส์เชฟขนมหวานนะมีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็น 0.05 ซึ่งโอกาสออกเนี่ยจะน้อยกว่าตู้เมื่อกี้นะครับผมเลยคิดว่าผมอาจจะ ลองตู้นี้ดูอะ ไม่รู้มันเลือกได้ไหมเนี่ยมันบอกว่าเลือก1ชิ้นนี้ผมเลยคิดว่ามันอาจจะเลือกได้โอเค ก็ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเกลือกันเลยตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 190,000 นะครับ 109,800 กับตั๋วฟรีอีก72ผมมองว่า2ตัวนี้มันไม่ได้เก่งมากคือแบบ ถ้าสมมติว่ามันมีตัวที่เก่งกว่าเซลลี่เนี่ยผมก็จะยัดหมดเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเจ้า2ตัวนี้ผมดูแล้วมันไม่ได้เก่งเท่าเซลลี่แต่ว่าผมเนี่ยจะสุ่มมาแล้วก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่า โอเคถ้าเอามาใส่แทนตัวนี้ตัวนี้มันเก่งไหม damage มันเวอร์ไหมอะไรเงี้ยมันผลักไกลแค่ไหน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ roll แรก ไปเลย let's go มาถึงก็เกลือครับผมเรียบร้อยคาร่าไฟมาก่อน จริงๆก็ดีแหละแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วสิมีเซลลี่แล้ว เหลือ62นะครับโอเคไปต่อได้อีก6ครั้ง let's go เรียบร้อยครับผมหูยม่วงเยอะอยู่นะ ก็ใช้ได้แต่ว่าจริงๆก็เอเดก็ดีนะอยากได้เอเดจัง let's go เพราะว่าถ้าเราได้ม่วงครับเราจะได้เอาไปอัปเกรดเอาไปเลื่อนขั้นแต่ว่าตัว S อะเราไม่ค่อยได้ใช้จริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยแหละเน้นอัพเลเวลแล้วก็เอามาหาเหรียญ โอ้โหเหลือ4 ครั้งก่อนท่านผู้ชม บอกเลยว่าโคตรโหดอะ จริงๆผมไม่อยากใช้ ruby เลยนะเพราะว่าจริงๆอยากเก็บไว้เผื่อแบบในอนาคตนะมี collab ไป4 ครั้งตูม ยังไงล่ะออกยัง โอ้โห ฟ้ามาเชียว เจ็บใจจริงๆเก็บมาตั้งนาน ซึ่งถ้าเราสุ่ม100 ครั้งเนี่ย การันตีแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าเลือกได้ไหมนะผมก็เลยกะคิดว่าเดี๋ยวจะล่อการันตีเลยแล้วกันมาลองสักรอบหนึ่งไป let's go ปื๊บปื๊บปื๊บ เหมือนเมื่อกี้เลยวะเนี่ยโหแม่งคล้ายๆกันเลย อีก2 โลครับไป เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวคนดูรอนานโอ้โห โอเค roll สุดท้ายจริงๆก็ไม่ roll สุดท้ายแต่ว่าเป็น roll สุดท้ายของตั๋วฟรีแล้วกันอ่ะ12ใบสุดท้ายไป let's go เฮ้ยโอ้โหกระตุกเลยเรียบร้อยครับ คิดว่าจะแบบมีราง โอเค อีก30ครั้งผมจะใช้ ruby ในการสุ่มนะครับ 9,000 นะ ก็เลขสวยอยู่ก็จะเหลือ 100,000 นิดๆโอเคไป3ครั้งสุดท้ายครับผม อุ้ยตัวอะไร โอ้โห ออกก่อนนิดนึงเรียบร้อยครับท่านผู้ชมในที่สุด มาว่ะ โอ้โหอีก2โลอีก2โลได้อีกตัวหนึ่งวะเนี่ย เอาไงอ่ะท่านผู้ชมผมต้องการันตีแล้วปะ ต้องการันตีแล้วดิเผื่อได้มาเลื่อนขั้นไงอ่ะลุย โหปะว่ะออกก่อนเว้ยแต่ว่าเราแน่นอนไงเราชัวร์เอาชัวร์เฮ้ยแต่ถ้าได้2ตัวก็ดีนะโหใส่ทุกทีมเลยไป roll การันตี เฮ้ย เอา อ๋อมันเลือกได้เลยโอ้โหอย่างนี้เลยอ๋อ ก็ต้องเอาเจไม่เอามาเลื่อนขั้นก่อนเอาเลื่อนขั้นเอาเลื่อนขั้นก่อน เลือกเลย let's go แบมเรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้เราได้เจมเชฟขนมหวานนะครับมาแล้ว2ตัวแต่ผมจะทำการ เลื่อนขั้นให้มันนะครับผมทำการเลื่อนขั้นให้มันก่อน ใช่ไหมเลื่อนได้ยัง ไม่ได้อยู่ข้างล่างแน่เลย นี่ไงโอ้โหเนี่ยผมเลื่อนขั้นได้แล้วครับเลื่อน เอา passive อัพโชว์ไปก่อนนี่เรียบร้อยครับผมปลดล็อก passive เพิ่มวิปครีมครับ เลเวล120โอเคอัพโชว์ไปเลยนะเพื่อนๆ ปึ๊บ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 เหมือนจะใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะผมลองยัดให้มันก่อน ดูว่าใส่ชิ้นไหนได้บ้างนะครับ โอ้โห54แล้วไปต่อไปต่อครับกระป๋องเยอะไม่ค่อยได้อัพเลย ผมจะพยายามเก็บ พวกทรัพยากรเนี่ยไว้กับตัว SS ที่แบบว่าเพิ่งมาหรือว่าแบบตัวที่ยังไม่มีนะครับ จะเน้นไปที่ตัว SS เป็นหลักก่อน ใส่อุปกรณ์อะไรได้บ้างเนาะอ๋อนี่ไง จริงๆผมเอาของมูนดักมาใส่ก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้เลย critical ครับผม โอเค critical 1โอ้โหมีเกราะ S พลังป้องกันครับโหอันนี้ถึกจัดโอเคใส่ไป อันนี้ โหเพื่อนใช้หมดเลยอะ เอาไงดี ความเสียหาย critical เจาะพลัง พลังโจมตี ใส่ของเจสดีไหม อันนี้ก็ได้ชิ้นนี้ก็ได้ไม่มีคนใส่โอเค เราได้ทั้ง item แล้วก็ได้ทั้งปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองใส่แทนเจสสิก้านะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปลองกัน ปึ๊บ ผมตั้งให้มันเป็นหัวหน้าเลยนะ เป็นหัวหน้า ranger เลย โอเคลองดู โหตอนนี้ผมล่วงมา2ด้านว่ะท่านผู้ชม คิดว่าจะไหวปะดูไม่ทันเลยอ่ะ อุ้ยนี่มันจิ้มออกเหมือนกันนะนี่ โอ้โหแต่ตายโคตรง่ายอ่ะท่านผู้ชม นี่ถ้าไม่มีเซลลี่นี่มันตายแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้ ยังไงดีอ่ะแปลกๆนะ เก่งไหมเนี่ย โอ้โห จริงๆถ้าเกมนี้มันมี damage ให้ดูก็ดีนะครับ ว่าแต่ละ stage อะไรเงี้ยตัวไหนทำ damage ได้มากกว่า จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมดูไม่ออกเลยว่ามันแรงไหมมันแบบ damage มันเวอร์แค่ไหนอุ้ยแต่มันผลัก2ทีว่ะ นี่มันคู่หูคู่ใหม่ปะเนี่ย แต่ผมว่าไม่แรงไงรู้สึก แรงไหม โหยังรอดอยู่รอดมาได้ไงวะเนี่ย จริงๆตอนแรกเมื่อกี้ผมติดอยู่777นะตอนนี้ร่วงมา775ครับงงเหมือนกัน ยังไหวอยู่มั้งอะลองดูลองดูโหแต่แบบมอนเกมนี้มันโคตรโหดเลยท่านผู้ชมคือแบบ เท่ ไหนลองดูทิมผลักสิ อ๋อกับบอสมันไม่ได้กับบอสผลักไม่ได้ โอ้ตายไวจัดก็ปกติแหละบอสแม่งเก่ง เรียบร้อยปิว โอ้โหชนะท่านเฉย จะว่าเป็นเพราะเจมดีไหมเนี่ยโอ้โห ประเด็นคือมันเป็นตัวตีใกล้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงครับเพราะว่าตัวมันบางเห็นไหมคือแบบ แล้วทุกคนก็รู้ว่าแบบ ลูกน้องหรือว่ามอนเกมนี้มันแรงมากมันเก่งสุดๆเลยครับคือแบบถ้าผมไม่มีเซลลี่กล่องนะคือน่าจะแพ้รัวๆเลยแต่ว่าที่แบบผ่านมาได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเซลลี่กล่องของขวัญกับเซลลี่เป็ดเลยนะ โหท่านผู้ชม อนาถจิตว่ะทำไมมัน ดูไก่กาอย่างเงี้ย โห มันผลักได้ก็จริงแหละแต่ว่า แย่ว่ะ โอ้รู้สึกว่าแย่เลยท่านผู้ชม ไม่เวอร์ไม่ถึงกับเวอร์นะเพราะว่ามอนมันถึกหรือยังไงนี่ผมไม่แน่ใจนะ เชื่อ เดี๋ยวผมลองดูอ่ะสมมติว่าถ้า stage นี้ยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวผมจะลองเอาเจ๊เนี่ยสลับมาใส่กลับเหมือนเดิมว่ามันจะพ้นไหม โห the แบกของจริงเซลลี่กล่องกับเซลลี่เป็ด ตายแน่ๆเลยอุ้ยยังรอดโอเค คือต้องบอกว่า damage มันไม่เวอร์แล้วก็ skill ของมันเนี่ยก็ไม่เวอร์ครับเพราะว่า มันไม่มีตัวไหนสู้เซลลี่เป็ดได้เลย แต่เนี่ยผมอยากลองไงว่าตัวใหม่ที่มันมาใหม่เนี่ยมันจะขนาดไหน เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองเนี่ยมันแรงแค่ไหนอะไรเงี้ย50%โหสำหรับผมมองว่ายากว่ะ โหนี่เซลลี่กล่องเห็นไหมครับ the แบกของจริงท่านผู้ชมใครยังไม่มีนะไปหามาใช้ได้นะครับลองสุ่มๆดู โคตร the แบก โอเคผมว่าด่านนี้น่าจะแพ้นะ คือแบบมันก็มีผลักใช่ไหมล่ะมันจะเหมือนเซลลี่เป็ดเลยแต่ว่าผลัก2ที แต่ว่า damage ผมว่าไม่แรงนะดูจากทรงแล้วดูดิตายง่ายด้วย ในขณะที่เซลลี่เป็ดมันแรงเพราะว่ามันมี skill เผาอะคือแบบ มัน top tier ท่านผู้ชมโอ้โหเละเทะว่ะ โอเคก็ สำหรับความคิดของผมนะไอ้เจ้าเจมส์เชฟขนมหวานเนี่ย ไม่เก่ง ไม่เก่งเลยท่านผู้ชมสมมติว่าถ้าไม่มีเซลลี่เป็ดจริงๆนะ ถ้าไม่มีเซลลี่เป็ดใช่ไหม แนะนำว่าให้ใช้ คาร่ากับ กบไปก่อนแต่ว่าถ้าใครแบบดวงดีแบบว่าเอ้ยผม มาลองเพิ่งมาเล่นอะไรเงี้ยสุ่มได้ตัวใหม่ๆที่มันเพิ่งเข้าเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้นะคือมันก็ไม่แย่แต่ว่า stage หลังๆเนี่ยมันใช้ยากครับเพราะว่าด่านมันไกลแล้วมันก็ เก่ง มันอาจจะต้องเลื่อนขั้นเยอะกว่านี้ผมว่ามันอาจจะต้องแบบสุ่มได้เยอะกว่านี้มันถึงจะเก่งเพราะว่าตอนนี้มันเลื่อนแค่ขั้นเดียวแล้วมันก็ status มันไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับตัวอื่น ตอนนี้พลังชีวิตของมันเนี่ย600,000ใช่ไหมครับ600,000ใช่ไหมเทียบกับเซลลี่กล่องเห็นไหมเซลลี่กล่อง น่าจะเป็นล้านเลยนะ 1B นี่น่าจะประมาณ1 ล้าน แต่ว่า687ประมาณ600,000มั้งใช่ประมาณ600,000ตี58ใช่ไหม เดี๋ยวลองเทียบกับเซลลี่รถเป็ด อันนี้ตี 94.8 ครับผม 94.8 อันนี้ 58.1 พลังชีวิตก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าด้วยความที่ไอตัวนี้มันมีอุปกรณ์เอเดเนาะมันอาจจะเก่งกว่านิดนึง พลังป้องกัน 1,400 ครับ คือมันถึกนะ มันน่าจะได้โล่มาด้วยแหละได้ item โล่มาด้วย โอ้โห มันถึกพอๆกับบาบูเลยนะ แต่ว่าพลังชีวิตนี่ค่อนข้างห่างกันนะครับ ผมอาจจะต้องหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้มาใส่ให้มันท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมลองใช้ดูเบื้องต้นและค่อนข้าง ค่อนข้างไปทางอ่อนเลยนะค่อนข้างไปทางอ่อน ไม่เก่งครับไม่เก่ง แต่ว่าถ้าใครดวงดีหรือว่าอยากลองสุ่มอะได้ครับลองสุ่มเล่นๆได้แต่ว่าเก็บทรัพยากรของท่านผู้ชมไว้ดีกว่าคือแบบมันไม่เก่งเลย ไม่เก่งอะแบบ มันยากอะท่านผู้ชมเห็นไหมดูดิลงด่านแบบมันตัวมันบางแล้วมันก็ไม่ได้ burst damage แบบแรงเหมือนเซลลี่เป็ด คือเนี่ยผมผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเซลลี่เป็ดเลยนะโหอวยจัดอะ เจมขนมหวานคือไม่เอาอะไรละ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับการสุ่มมาในวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไม่รู้บาวลาเต้จะมาไหมถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมลองมารีวิวให้ดูอีกทีนึงคลิปนี้ก็รีวิวเจมไปก่อน สำหรับใครที่แบบมีความคิดเห็นว่ายังไงแบบว่าตัวมันเก่ง เหมาะกับด่านไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ